ดูว่ารถคันนี้นั้นตัวถังจะสวยงาม เป็นที่ถูกอกถูกใจของท่านหรือไม่ และตัวถังนี้ มันจะโดนใจของท่านหรือไม่ มันจะมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือไม่อย่างไร เราจะมาดูกันชัดๆเลยฮะ เดี๋ยวผมพาจะมาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร สำหรับตัวถังรถคันนี้นะครับ เบื้องต้นการดูรถมือสองอย่างที่ผมแนะนำได้หลายคลิป เราจะดูที่คานหน้าบนหม้อน้ำ นะครับซับในบังโคลนหน้า น็อต นะครับน็อตฝากระโปรง ด้านซ้าย ด้านขวา และก็ นะครับแผงหลังเครื่อง พวกนี้นะครับเราจะใช้ในการดูรถมือสองเอาเป็นว่าเราจะมาดูที่เทคนิคที่ผมเคยบอกเสมอนั่นก็คือสี่เทคนิคใช่ไหมครับนั่นก็คือ หัวน็อตรูน็อตตะเข็บ ตัวเลขนะครับแล้วก็อาจจะมีในส่วนของเอกสารเพิ่มมาเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะครับ หัวน็อตรูน็อต นะครับตะเข็บตัวเลขเอกสารแล้วก็ในคลิปนี้สำหรับ isuzu dmax ก็จะมีแผ่นเพจด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องดูประกอบกันเช่นกันนะครับสำหรับแผ่นเพจ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าแผ่นเพจนะครับ นี่ครับก็เรียกว่าแผ่นเพจ สำหรับ isuzu รุ่นนี้นะครับแผ่นเพจก็จะอยู่ที่ คานหน้าบนด้านซ้ายมือนั่นเอง ถ้าเราหันหน้าเข้าตัวรถก็จะอยู่ทางขวามือนะครับนี่ก็คือตำแหน่งที่ติดแผ่นเพจ โอเคนะครับทีนี้เราจะมาดูกันนะครับในส่วนของหัวน็อตหัวน็อตจะต้องไม่มีรอยรอยการขันอย่างที่ผมบอกทุกคลิปนะครับสังเกตดูนะครับหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันเลย นะครับถึงแม้มันจะเก่ากว่าแล้วสิบห้าปีนะครับไม่มีร่องรอยการขันนี่ครับ นี่ครับสี สีดำตัวนี้นะครับสีพ่นกันสนิมจากโรงงานยังเหลือเลยนะครับสำหรับซับในบังโคลนหน้านี่ฮะ นี่ครับน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเลยทั้งบังโคลนหน้าทั้งซับในทั้งฝากระโปรงหน้า นะครับมันมันเป็นอะไรที่เดิมมากๆนะครับการดูรถมือสองเราจะดูว่าเดิมหรือไม่เดิมนะครับ เดิมก็คือดีที่สุด นะครับเราต้องการความเดิมเดิมก็หมายถึงไม่ผ่านการซ่อมไม่ผ่านการชนไม่ผ่านการรื้อไม่ผ่านการถอดฉะนั้นหัวใจของรถมือสองถ้าเป็นรถที่สภาพดีโดยเฉพาะชิ้นส่วนตัวถังนะครับจะต้องไม่มีร่องรอยการรื้อไม่มีร่องรอยการถอดออกไปซ่อมหรือว่าไม่มีรอยการทำสีใหม่นั่นเอง โอเคต่อมานะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของด้านนี้ ด้านซ้ายทีนี้ฮะเห็นไหมครับด้านซ้ายก็ไม่มีเช่นกันไม่มีร่องรอยการขันเช่นกันมีตะเข็บชัดเจนเห็นไหมครับตะเข็บรอยบุ๋มนี้เขาเรียกว่าตะเข็บนะฮะ เป็นการบีบอัดชิ้นส่วนระหว่างโลหะโลหะกับให้ติดกันเพื่อความแข็งแรงมาจากโรงงานจุดนี้เป็นการทำผลิตขึ้นจากโรงโรงงานหรือว่าหุ่นยนต์ที่ผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่ามั่นใจได้นะฮะ นี่ครับหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเลยนะครับหัวน็อตมันสวยมากนะครับหัวน็อตจะสวยมากสีไม่กระเทาะไม่แตกเลย แล้วก็แผงหลังเครื่อง นะครับแผงหลังเครื่องพวกนี้นะครับ ดูตรงสีสีต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถสีมีความเก่า นะครับตรงซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อก็จะต้องไม่มีร่องรอยการทำสีใหม่ไม่มีร่องรอยการเคาะไม่มีร่องรอยการซ่อมอ่านี่ครับเป็นก็เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้เทคนิคอย่างที่ผมบอกนะครับพยายามดูนะครับดูให้มันสอดคล้องกับสภาพอายุของตัวรถนี่ครับสีมันก็จะเก่าไปตามอายุของตัวรถ ครับดูนะครับพวกโครงแขนพวกนี้เห็นไหมครับสีก็จะเป็นสีเก่าๆไม่มีร่องรอยทำสีไม่มีร่องรอยการเคาะ นะครับน็อตไม่ไม่มีร่องรอยการขยับอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของรถมือสองเลยนะครับถ้าตัวถังไม่มีร่องรอยการแกะการรื้อแบบนี้เนี่ยโอ้โหท่านถ้าท่านได้รถแบบนี้เนี่ย ถือว่ามันหนึ่งในร้อยนะครับสำหรับรถกระบะ โดยทั่วไปที่ผมดูรถกระบะมาเนี่ยซื้อขายรถกระบะมานี่ส่วนใหญ่มันก็จะมีร่องรอยการรื้อหรือว่ามีร่องรอยการแกะเอาไปซ่อมนั่นเองแต่คันนี้ ท่านมั่นใจได้นะครับสภาพแบบนี้โอ้โหครับ คานหน้าสีเดิมกับตัวรถสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมครับ มีสภาพเก่าตามอายุของตัวรถอ่าอย่างนี้มั่นใจได้ถ้ารถแบบนี้ ท่านอุ่นใจได้แน่นอนนะครับถ้าเป็นแบบนี้ถือว่ารถนั้นเดิมจริงๆครับแบบนี้ อ่าอย่ามาดูต่อมานะครับก็มาดูที่ฝากระโปรงหน้าว่าเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานไหมอย่างนี้นะครับสังเกตสติ๊กเกอร์สังเกต รอย บีบอัดของโลหะหรือว่ารอยตะเข็บพวกนี้ยังมีความชัดเจนนะฮะมีสติ๊กเกอร์ด้วยสติ๊กเกอร์ติดอยู่บนสีสภาพเก่านะครับไม่มีร่องรอยการทำสี อย่างนี้มีความชัดเจนมากครับตะเข็บมีความชัดเจนมาก นะครับisuzuคันนี้ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนะครับสำหรับตัวถังนี่ฮะเม็ดรอยองค์แล้ว นะครับเม็ดรอยตะเข็บชัดเจนมากครับ ก็เป็นว่า ในส่วนของตะเข็บรถคันนี้นั้น เป็นตะเข็บเดิมจากโรงงานนะครับสีภายในห้องเครื่องก็เป็นสีเก่าตามอายุของตัวรถไม่มีร่องรอยการทำสีใหม่น็อตไม่เคยแกะไม่เคยรื้อ นะครับ หัวนอตไม่มีร่องรอยการถอดโอเคนะครับพวกรูพวกนี้นะครับรูบนคานถ้าเป็นรูก็ต้องรูกลมนะครับอ่ารูก็ต้องรูกลมเหมือนกันทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเห็นไหมครับนี่ฮะรูจะกลมๆนะครับเพราะหากว่ารถที่ผ่านการถอดออกไปซ่อมนะครับรูพวกนี้มันจะถูกความร้อนจะถูกเป่าด้วยแก๊สเนี่ยมันจะต้องผิดรูปไปนะครับมันจะเบี้ยวมันจะไม่กลมนั่นเอง นะครับลำดับต่อมาในส่วนของแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญของรถ isuzu รุ่นนี้นะครับหรือว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ที่มีแผ่นเพจนะครับเพราะแผ่นเพจก็จะบอกได้ว่ารถคันนั้น ผ่านการรื้อหรือไม่อย่างไรนะครับโดยทั่วไปแผ่นเพจก็จะต้องเป็นแผ่นเพจเดิมมาตรฐานมาจากโรงงานนะครับถ้าเป็น isuzu รุ่นนี้แผ่นเพจก็จะประมาณนี้นะครับก็คือไม่มีร่องรอยการยับไม่มีร่องรอยการถอดไม่มีร่องรอยการยิงใหม่ อ่าสำหรับแผ่นเพจรุ่นนี้นะครับ แล้วก็สำหรับแผ่นเพจมันก็จะมีแบบรถด้วยเห็นไหมฮะ มีคำว่าแบบรถแบบเครื่องแบบเกียร์หมายเลขเครื่องแล้วก็หมายเลขแชสซีซึ่งหมายเลขแชสซีตัวนี้ก็จะต้องดูให้ตรงกับ ใบคู่มือจดทะเบียนหรือว่าสำเนาคู่มือจดทะเบียน